สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่นีน่าพามาตำมะยมฝรั่งนะคะ หรือกูสเบอรี่ค่ะ มาเมิงค่ะ แซ่บคัก
ไม่ใหญ่เด้อหัวไม่ใหญ่
หัวไม่ใหญ่นี่หลายสีแท้ๆทั้งงอกทั้งเขียวงอกจนเขียว
เออ ไม่ใหญ่
มื้อนี้แดดแห้ง สีก็เลยเปลี่ยนผมเลยเปลี่ยนสี
เออ
ดกกากซากอยู่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยฟังดัก
มึงเด้อค่ะบักย่อมปลา
จิ้มดักจิ้มดัก
บักย่อมปลาค่ะบักย่อมปลา
บักย่อมฝาลังบักย่อมฝาลังค่ะ
บักย่อมฝรั่ง สมกว่าบ้านเฮาอีก
อุ้ยแม่บาดจ้อย
พี่หลายคัก
สิจิ้มจ่อย เป็นเมียฝรั่งแต้มเอาจ้อยโอ้
ตำนะเฮามื้อนี้ตำโอ้แป้งแบบนี้
ย ห่าน
เป็นบ่พี่น้องเลือดออกเลย
ทางพี่ใสกลัวสดกว่าบ้าง ไผ
ถอยอีนี่มือบดีเลยมือเลือดออก
กล้วยบักทั่วเขานี่วะ
มือเลือดออก แสบเลยแท้
โอ้ย
แสบอีหลี
มันได้จังซี่ก็ได้เนาะนี่น่ะเนาะ
จ้ะ
บ่ต้องสับ
ตำบักย่อมค่ะมื้อนี้ตำบักย่อม บักย่อมฝรั่งบักบลูเบอรี่บ้านฝรั่ง
กล้วยบ้านเฮาแม่นบ่นี่
กล้วยดิบใส่น้ำเลยค่ะกล้วยดิบ เฮ็ดเลย น้ำปลาแดกเลยค่ะอู้ยกินนัวแท้ๆได้กินนัว ฝุ่นเสียงน้ำปลาแดก ตอนปลาแดกน้ำปลาแดกโอ้ยนัวนัวนัว
ผงนัวจังหน่อย
เออผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย
นี่
พ่อบ่ล่ะผงนัวมันแค่นั้นติ
แค่นี้แหละ น้ำตาลใส่น้ำตาล
ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
นี่บ่น้ำตาล ชิมก่อนว่ามันแม่นบ่
เกลือ
แม่นอยู่
น้ำตาลด้วยค่ะนี่น้ำตาล กะปิน้ำเด้บัดนี้โอ้ย
เดี๋ยวเข้าไป
โอ้ยน้ำลายแตก ตำกล้วยนะคะตำกล้วย
มันคือเงียบเงียบดีแท้
โอ้ยตำกล้วย ใส่บักกูดเบอรี่ใส่บักยุ่มฝรั่ง
ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ